สวัสดีจากพัทลุงค่ะ ไปดอมแลเจคอบนอนหลับกลางวันเรียบร้อยแล้วก็เป็นเวลาของแววที่จะได้กินของร่อยๆเงียบๆค่ะ แต่ว่าช่วงนี้แววให้เข้ามาต่อเติมครัวให้แม่ท้าก็เลยไม่สะดวกทำอาหาร แต่ว่าแววมีอาหารสำเร็จรูปจากครัวไทยไทยไทยตัวยูนะคะ วันนี้มีแกงเคยแล้วก็มีปลาดุกทอดขี้มินค่ะ แค่เอามาเทแล้วก็อุ่นในไมโครเวฟค่ะ ไม่เกินห้านาทีก็ได้กินแล้วแกงเคยตอนเทมานี่คือหอมอย่างแรงเลย
ร้อนทุกคนเฮ้อ มาเร็วทุกคนมากินข้าวกันค่ะ นี่นะคะ ตอดองของครัวไทยไทยไทยทูยูอยากกินมากสุดท้ายฉันก็ได้กิน แกงเคยค่ะ นี่แกงเคยเอาไปอุ่นมาแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็มี ปลาดุกทอดขี้มิ้นด้วย ไม่ต้องทำเองนะคะ กินเลย เอาไปใส่ไมโครเวฟแป๊บเดียวสองนาทีก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวเราจะชิมแกงไอ้นี่เลยนะคะ นี่ นี่ ชิมมาดิ อืม รสชาติเข้มข้นอย่างเลย แกลูกตอดองนี้ อยากกินอยู่หลายวันลูกตอดอง โอ้โห ชุด อือหือ สดน้ำเลยดิ อือหือเปรี้ยวกำลังดีค่ะ ชิมตอดองก่อน ไม่เปรี้ยวมากว่าหรอ นี่ รอยแรงพี่น้องเลยมากินข้าวหลังบ้าน แหละ วิวหลังบ้าน <laughs> ชีวิตบ้านๆนะคะจีกอบรับ แม่ก็กินข้าวลอยๆลาลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวชิมปลาดุกทอดขี้มิ้น อือหือ อืม อืมน้อย มันไม่ มันไม่ออกกลิ่นแบบขี้มิ้นแบบแรงเกินใครไม่ชอบกินขี้มิ้นมากแนะนำเลยค่ะร้อย อืมไป ได้เลย อือหือ ไป อือหือ วิน ไปอ่ะ แม่ปลาลุกตัวตัวนะอืม ย้อยมา อืม มา อืม อือหือตัวหลงอะไรเนี่ย กินปลาดุกต่อเค้กไม่ต้องกินน้ำอืมก็หนึ่งอย่างนะคะทุกคน ฟิน ล้างมือเลยเดี๋ยว อืม อืม ลบไตมา ไล่วัน น้ำหนักขึ้นแน่ไปอ่ะ ได้แบบแบบนะตอดอง สุดยอดไม่ต้องค่าครัวทำเอง อืม นี่อยู่อเมริกาก็ได้กินแบบนี้นะเพราะว่า ของพวกเนี้ยที่ว่ากินมันเนี่ย เขามีส่งต่างประเทศด้วยนะคะส่งหลายประเทศเลย อเมริกาออสเตรเลียฝั่งยุโรปอะไรติดต่อครัวไทยไทยไทยทูยูนะคะเพจครัวไทยไทยไทยทูยูได้เลยนะคะเดี๋ยวว่าปักไว้ให้ที่คอมเมนต์ หรือว่า ใครอยู่เมืองไทยอยากกินอาหารใต้ปะนี่นะคะ ไม่ต้องจะไปทำเองสั่งออนไลน์ได้สะดวกมากแต่ว่าปักไว้ให้ใน Shopee ก็มีขายด้วยนะคะ อืม ร้อย แม่นกำเลย อืม อยู่เมืองไทย ชาเย็นกาแฟ <laughs> อ่าฟิน